เป็นไงบ้างครับวันนี้ตะวันไปไหนมา
ก็คือเราอยู่หนูอยู่ตรงจุดคัดกรองตรงข้ามสนามหลวงค่ะ
อืมอืม
ก็คือลงไปแล้วก็เดินตั้งใจที่จะเดินเข้าไปตรงจุดคัดกรองเลย
ครับ
จะเดินไปละแวกนั้นแล้วทีนี้ คือระหว่างทางก็คือมีสืบมีอะไรตอนตามถ่ายอยู่ตลอดก็เลยเอ่อเดินเข้าไปแล้วก็ทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าถ้างั้นก็เข้าไปจุดคัดกรอง แต่ว่าเข้าได้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึง
อืม
ก็เลยวัดอุณหภูมิอะไรปกติ
อืม
แล้วก็ให้เสียบบัตรประชาชน
อืม
แล้วก็
เป็นไงบ้างตอนเสียบบัตร
ตอนเสียบบัตรก็เขาบอกว่าเขาก็หันไปให้ให้นายแล้วก็บอกว่าเป็นบุคคลเฝ้าระวังพิเศษครับ <laughs> อ่านั่นแหละแล้วหลังจากนั้นเขาก็เขาก็ให้เรานั่งนั่งคุยตรง
อื ม
บอกบอกให้นั่งคุยก่อน
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเสื้อเสื้อที่ใส่มาชุดที่ใส่มาเนี่ยไม่สุภาพ
เสื้อเสื้อนี่เหรอคอมโพมไอคอมโพไมซ์โหมดอืม
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นชุดที่ไม่สุภาพ
ครับ
เราก็ไม่เข้าใจว่าไม่สุภาพยังไง
อืมอืมอืม
อ่าแล้วทีนี้เขาก็มีการคุยบอกว่าให้เราอยู่ได้แค่ตรง
จุดคัดกรอง
อ่าได้อยู่ได้นั่งแค่ตรงนั้น แค่นั้น
อืมอืม
แล้วหนูบอกว่าอยากอยู่อยากไปข้างหน้าเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ให้ ก็ทำได้แค่อยู่ตรงนั้นนั่งนิ่งๆเฉยๆแล้วก็
ครับ
ระหว่างที่มีขบวนเสด็จผ่านไปเนี่ย ก็คือเขาก็จะถือกล้องขึ้นมาถ่ายเรา แต่คือระหว่างระหว่างที่นั่งอยู่ก็มีการถ่ายรูปถ่ายอะไรอยู่แล้วล่ะ แต่แต่ตอนที่มีขบวนเสด็จผ่านเนี่ยเขาก็ถือกล้องขึ้นมาเลย แล้วก็มีคอฟอหญิงเนี่ยยืนยืนยืนกันเอาไว้ เหมือนคงกลัวว่าเราจะทำกิจกรรมหรือแสดงออกอะไร
อ่ากลัวจะชูป้ายอะไรประมาณนี้นะ
อ่าเขาอาจจะกลัวอะไรอย่างนี้
อืมอืม
แล้วพอขบวนออกก็ทำแบบเดิม ถือกล้องขึ้นมามีคอฝอหญิงกันกันอะไรไว้ แล้วก็
ครับ
แต่ว่าระหว่างที่นั่งอยู่เนี่ยก็มีพวกมีอ่าพี่ผู้หญิงสองคนที่เขาเป็นเสื้อที่เขาใส่เสื้อเหลือง แล้วก็เดินเข้ามา ก็พูดกับเราว่าน้องมาจากเพจกูเขาเหรอ หนูก็บอกว่าเปล่าค่ะ เขาบอกว่าแต่คือหนูติดสติกเกอร์ไว้หลังเคส แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยจะติดสติกเกอร์อยู่เลย หนูก็เลยบอกว่าแต่การติดสติกเกอร์ไม่ได้แปลว่าว่ามาจากเพจนั้นนะคะ
ครับอืม
ทีนี้เขาก็บอกว่า รู้ไหมเพจเนี้ยมันหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หนูก็เลยบอกว่า
ครับ
คือเขาเนี่ยไปติดสติกเกอร์ที่รูปในหลวง แต่ว่า แต่ว่าการที่ศาลตัดสินแบบนั้นน่ะ อันไหนคือความไม่เหมาะสม หนูก็พยายามพูดให้เขาแบบเข้าใจตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดก็คือ
อืมอืม ครับผม
สิ่งที่เขาเอ่อตอบกลับตอบโต้กลับมามันเป็นคำพูดที่เหมือนเป็นคำพูดจาที่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็พยายามจะใช้โฟมฝาโฟมที่ถือมาเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
ฟาดพี่สื่อพี่สื่อมวลชนอีกคนที่มากับเรา แล้วก็พยายามจะฟาดเราด้วย
ครับ
ก็คือพี่เขาอ่ะยกกล้องขึ้นมาถ่าย แล้วพี่คนนั้นอ่ะก็ปัดกล้อง ปัดโทรศัพท์พี่พี่พี่สื่อมวลชนทิ้ง
อืมอืม อืมอืม
คือเหมือนเป็นการความรุนแรงจากเขาแล้วกว่าตำรวจจะเข้ามาห้ามอะไรเงี้ย ก็ก็นานอยู่เหมือนกัน
ครับ
อืม แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เดินมาใกล้ๆอีก แล้วก็พูดว่าเสนียดแผ่นดินยังอยู่อีกเหรอ
อ๋อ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 
อ่าแล้วทีนี้ก็เดินผ่านมาอีก แล้วก็พูดอะไรไม่รู้อันนี้ฟังไม่ทัน แต่ว่าก็ก็เหมือนเป็นคำด่าอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมโอเคแล้วก็เบื้องต้นตำรวจก็ไม่ได้มีการจับกุมพวกเราใช่ไหมครับ
อ่าไม่มีค่ะ แต่ว่าก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นการติดตามคุกคามล้อมไม่ให้ทำกิจกรรม
ติดตามอืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ไปนู่นก่อน
อนุอนุอนุ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะ
เฮ้ยตะวัน ที่
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสดจากสน.พระราชวัง
เขาเขากลัวว่าจะเกิดเหตุเขาก็เลยมาตั้งตอนนี้ก็รอแต่เราไม่มีอะไรครับ เรา
พี่พี่สื่อมวลชนคะเชิญทางนี้ค่ะ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
ค่ะ มาฟังแถลงการจากคุณตำรวจค่ะ
รอรับเด็กแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าสอนอ
แต่เขาออกมากันเต็มเลยครับ
อยู่ในบริเวณสำนักราชวังนะครับ
ปล่อยไปแล้วกี่คนครับ
จะมีการชี้แจงนะจับมากี่คนโดนปล่อยมาน่าจะเป็นน่าจะเป็นผู้กำกับมาสนราชวังนะครับ
พี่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 ชี้แจงว่าจับมาแล้วกี่คน
แล้วน้องทราบว่าจับกี่คน
หนูทราบจากแหล่งข่าว
คำว่าจับ
ทราบมาว่ามี เกือบหกคน
อ๋อเกือบหกคน ตอนนี้ผู้กำกับยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ แต่กรณีที่ น้องๆบอกกันว่า มีน้องผู้หญิงใช่ไหมครับจาก
ดีนะมีลูกสาว